สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้มาพบกับ EP พิเศษนะครับ วันนี้เรามาแบ่งปันพระเครื่องครับรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติครับเป็น EP พิเศษยามเย็นวันนี้นะพี่นะครับตามคำเรียกร้องที่ขอมาพี่นะอยากให้จัดอีกรอบหนึ่งครับเป็นนะรายการนี้ครับแทบจะครบเลยนะพี่นะขาดแค่ เนื้อชุบทองลงยาเขียวพี่นะครับรายการนี้พี่ลองเลือกชมดูนะพี่นะเลือกที่ชอบเลือกถูกใจพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนะทุกรายการวันนี้พี่ผมคัดมาสวยๆให้พี่น้องได้รับชมพี่พร้อมกับรายการที่เลี่ยมกรอบมาให้ด้วยนะพี่นะเลี่ยมกรอบไมคอนนะครับนะ เดี๋ยววันนี้พี่นะรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติเนี่ยมาเล่ากันก่อนพี่นะเป็นเหรียญกฐินที่ระลึกหลวงปู่ครับเป็นรุ่นแรกนะครับของนะเป็นเหรียญที่ระลึกกฐินรุ่นแรกครับ นะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติพี่นะครับมีมากมายหลายรายการเลยครับมาเลือกลองเลือกชมกันนะพี่นะครับนะเดี๋ยวมารายการลงยากันเลยพี่นะรายการที่1นะครับรายการที่1นะครับพี่นะ รายการที่1ครับ เป็นฮะเนื้อกระไหลเงินพี่นะชุบทองพี่นะครับนะเงินผิวเงินเงินหน้าทองอย่างนี้พี่นะครับองค์นี้ครับเลขค้นเบอร์1911ครับ1910ป่ะพี่นะ1910นะครับ นี่ฮะพี่ดูความสวยนะครับ นะเป็นลงยาแดงคุยพื้นเต็มระบบพี่นะลงยาแดงแรงฤทธิ์นี้พี่คุยพื้นเต็มระบบพี่องค์นี้ผมเปิดเบาๆพี่นะข้อ500บาทครับนะ500บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2พี่นะครับรายการที่2ครับเป็นเนื้อ ผิวเงินเงินทั้งหน้ากากทองแบบนี้นะครับนะเนื้อชุบเงินผิวเงินจะสวยแบบนี้เลยพี่หน้ากากชุบทองพี่ลงยาเขียวเหนียวซับครับเลขคนเบอร์1901พี่นะเลขคนเบอร์1901ครับสวยอย่างนี้เลยนะฮะ นี่พี่ครับเอาไปพี่องค์นี้500บาทเช่นเดียวกันนะครับพี่นะครับต่อมารายการที่3พี่รายการที่3ก็เนื้อชุบเงินนะครับ นาหน้ากากทองครับลงยาดำคุยพื้นนะครับลงยาดำคุยพื้นเลขคนเบอร์1633พี่เลขคนเบอร์1633ครับลงยาดำสวยๆครับนาผ้าเหมือนพระราหูครับสวยๆเลยองค์นี้เอาไปพี่นะ450ครับนะต่อมารายการที่4พี่รายการที่4นะครับรายการที่4ถามว่าตรงดำยาเปื้อนตรงนี้นิดหนึ่งนะพี่นะหลอกนิดหนึ่งนะพี่นะครับนะ450นะต่อมารายการที่4พี่รายการที่4ลงยาน้ำเงินคุยพื้นเต็มระบบพี่นะผิวน้ำเงินแบบนี้ครับนะเลขคนเบอร์1964พี่เอาไปพี่องค์นี้นะครับ500บาทนะฮะองค์นี้ผมขอ500บาทนะครับนะต่อมารายการที่5พี่รายการที่5เป็นเนื้อทองฝาบาทนะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ นะเลขคนเบอร์392พี่เป็นเนื้อทองฝาบาทคุยพื้นลงยาแดงสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับองค์นี้เอาไป400บาทนะครับรายการนี้เอาไป400บาทนะครับพี่ๆนะครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่6พี่รายการที่6ก็เป็นเนื้ออัลปาก้าครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยันลงยาแดงคุยพื้นเต็มระบบพี่นะเลขคนเบอร์1392พี่เลขคนเบอร์392พี่องค์นี้เอาไป400บาทนะครับองค์นี้ผมคิดแค่400บาทนะครับพี่นะครับนะต่อไปรายการที่ 7พี่รายการที่7ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับพี่เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับเลข code number 392ครับเลข code number 392ครับนะรับแบ่งปันราคาพิเศษกันเฉพาะ EP นี้เท่านั้นพี่นะปกติจะไม่ใช่ราคานี้นะครับเฉพาะ EP นี้ที่ปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะ ถ้าใครสนใจครับไม่ชอบเลขในที่ผมคัดมามีให้เลือกอีกไม่มากครับพี่นะแต่มีสำรองให้ครับนะต่อมาเป็นรายการที่8พี่ รายการที่8ครับเป็นเนื้อฝังเป็นเนื้อชุบทองหน้ากากเงินพี่เป็นเนื้อชุบทองหน้ากากเงินองค์นี้คิด400 บาทเท่ากันพี่นะรายการนี้ผมคิด400 บาทเท่ากันพี่นะเลือกให้ชอบเลือกถูกใจพี่นะครับ400 บาทนะครับพี่รายการที่8นะครับต่อมาเป็นรายการที่9พี่รายการที่9เป็นเนื้อชุบเงินหน้ากากทองพี่นะจะสลับรายการองค์นี้พี่นะสลับพื้นสลับองค์กันนะพี่นะถ้าพี่ชอบถูกใจองค์ไหนพี่ลองเลือกดูนะครับองค์400 บาทเช่นเดียวกันพี่นะนี่รายการที่9พี่นะ400 บาทเลข code number 1669ครับเลข code number 116669ครับพี่ลองเลือกดูเลือกชอบนะสวยทุกรายการพี่นะครับวันนี้คัดมาให้นะพระพุทธเจ้า10 ชาติครับเป็นเหรียญที่ระลึกกฐินรุ่นแรกพี่ ต่อมาเมื่อกี้ครับเมื่อสักครู่เราชมชุบเงินนะฮะหน้ากากทองแล้วเดี๋ยวเรามาชุบเดี๋ยวเรามาชมครับเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองกันบ้างพี่นะครับดูครับเนื้อใกล้เคียงอะไรอยู่ที่เราชอบนะพี่นะราคาเท่ากันนะราคาผมคิดเท่ากันอยู่ที่เราชอบนะครับนะเนื้ออัลปาก้าอย่างนี้พี่นะเนื้ออัลปาก้าก็สวยนะครับเลข code number 289ครับเลข code number 289พี่จัดไปพี่นะ400 บาทเท่ากันพี่นะรายการที่10ครับต่อมารายการที่11พี่รายการที่11ครับเป็นเนื้อผิวลุงครับหน้ากากทองกับรายการที่12ครับเนื้อผิวลุงหน้ากากเงินครับอยู่ที่เราชอบครับเราชอบแบบไหนนะพี่นะเลข code number ครับเลข code number 1002ครับเลข code number อีกองค์หนึ่งครับองค์ที่12ครับ องค์ที่12เลขโค้ด960พี่นะพี่ลองเลือกดูนะครับว่าพี่ชอบแบบไหนครับรายการที่11กับที่12ครับรายการที่11หน้ากากทองรายการที่12หน้ากากเงินครับนะพี่ดูความสวยนะครับนะสวยทั้งคู่พี่นะชอบถูกใจพี่เลือกกันได้เลยนะครับนะโอ400 บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่13พี่รายการที่13ครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากนะเป็นเนื้อนวะนะพี่นะคุณพี่เป็นเนื้อนวะนะฝังปิดตะกรุดทองนะครับนะปิดตะกรุดแผ่นทองนะพี่นะครับเลข code number 799พี่เลข code number 799ครับนะอาจารย์นี้ผมขอ500 บาทนะครับรายการนี้ผมขอ500 บาทพี่นะซึ่งเป็นรายการ the top เลยครับเป็น top ต้นๆครับนิยมที่สุดนะพี่นะดูหน้าคมๆอย่างนี้พี่นะครับเป็นแผ่นฝังแผ่นตะกรุดทองคำพี่นะครับนะ EP นี้พิเศษนะผมคิดพิเศษ500 บาทพี่นะคิดพิเศษ500 บาทพี่รายการที่13ครับต่อมารายการที่14ครับรายการที่4อีกหนึ่งรายการที่นิยมพี่รายการเนื้อทองฝาบาทครับนะเหมือนดุจทองคำพี่นะเลข code number 1234เฮ้ย เรียงเหรอพี่นะเลข code number 1234หรือเปล่าพี่นะโอ้ถ้าโค้ดเรียงนี่ผมขอส่องนิดหนึ่งนะพี่นะขอส่องนิดหนึ่งนะฮะ 1 2 3 4หรือนะพี่นะเหมือน1 2 3 4นะพี่นะ4ไหมพี่นะเหมือน4นะพี่นะ พี่เอาไปนะฮะองค์นี้ผมขอ400บาทนะครับแล้วองค์นี้ขอ400บาทครับถ้าเลขธรรมดาพี่ทักมานะผมให้300นะครับนะองค์ที่4ผ่านไปพี่ต่อมาเป็นองค์ที่15ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าเพียวๆอย่างนี้ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าเพียวๆอย่างนี้พี่นะสวยๆเลยพี่นะครับนะสวยๆอย่างนี้เลยเลขค้นเบอร์501ครับเลขค้นเบอร์501ครับเนื้ออัปปาก้าครับเพียวๆนะสวยๆอย่างนี้เลยพี่เอาไปเลยพี่300บาทนะครับต่อมารายการที่16ครับ รายการที่16ครับเป็นเนื้อ ทองแดงเขาเรียกว่าทองแดงมันปูป่ะพี่นะทองแดงมันปูหรือเปล่าพี่นะเลขค้นเบอร์4456นะเลขค้นเบอร์456ครับพี่จะสวยอย่างนี้เลยนะทองแดงมันปูพี่นะเมื่อสักครู่เหมือนน่าจะ4นะพี่นะ เพราะเลข5จะมีหยักข้างบนหน่อยหนึ่งนะพี่นะนี่พี่เลยครับเลขราชการ4 5 6โอ้นี่ก็เรียงเรียงพี่นะแต่องค์นี้คิดแค่300บาทนะครับรายการที่คิด300บาทครับพี่พูดแล้วพูดเลยนะฮะนะต่อมารายการที่17พี่นะ ต่อมารายการที่7ครับเป็น ทองแดงผิวลุ้งๆแบบนี้พี่ นะทองแดงผิวลุ้งๆนี้ครับมีมานานๆทีจะมีมาพี่เชื่อได้เลยคนที่ติดตามผมเพิ่งเห็นองค์นี้องค์แรกเลยนะครับเราไม่ค่อยทันครับพี่นะครับเลขค้นเบอร์392พี่นะเลขค้นเบอร์392ครับสวยๆอย่างนี้พี่องค์นี้เอาไป300บาทนะฮะองค์นี้เอาไป300บาทพี่รายการที่17ครับ ต่อมาเป็นการที่18ครับรายการที่18ครับนะปกติอ่ะ อันนี้ผมได้มาพร้อมกรอบไงปกติจะมีแบบไม่เรียบกรอบมีครับรุ่นนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะพี่นะเป็นล็อกเก็ตด้านหลวงปู่ด้านหลังเป็นฉากนะเป็นฉากผิวเงินอย่างนี้พี่นะเลขค้นเบอร์สวยด้วยครับเลขค้นเบอร์88องค์นี้ผมขอแค่600บาทนะผมขอแค่600บาทพี่นะครับพร้อมกรอบพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยแค่กรอบมา200แล้วพี่นะครับนะผมขอ600บาทแล้วกันพี่เลขสวยแปลกๆนี้ครับพี่ชอบถูกใจพี่ปิดกันมาก่อนได้นะครับ800บาทพี่นะครับ เอ้ย600บาทพี่600บาทแบ่งบางๆเลยพี่นะต่อไปพี่นะรายการที่19ครับ รายการที่19ครับเป็นเนื้อทองฝาบาทครับในเรียบกรอบทองไมคอนแบบนี้พี่นะปัด ปิดหลังด้วยนะครับเลขค้นเบอร์392นะฮะเลขค้นเบอร์392พี่นะชอบถูกใจพี่ปิดกันไม่ได้นะฮะจัดไปพี่นะครับสีทองพี่นะทองฝาบาทนะครับนะรายการนี้พี่นะ รายการที่19พี่นะ400บาทนะครับต่อมารายการที่20พี่รายการที่20ครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผิว เลี่ยมกรอบเหมือนกันพี่นะเลี่ยมกรอบเหมือนกันเลยองค์นี้ก็ไป400บาทพี่นะองค์นี้ก็ไป400บาทเท่ากันพี่ องค์ที่20นะครับเนื้ออัปปาก้าครับต่อมาองค์ที่21พี่เนื้อ21ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟอย่างงี้พี่นะเอาไปเท่ากันพี่นะเลี่ยมกรอบเหมือนกันเอาไปเท่ากันพี่นะครับเอาไป400บาทเท่ากันพี่วันนี้มีมาประมาณนี้พี่นะ มีประมาณนี้นะพี่นะสวยๆพระพุทธเจ้า10ชาตินะพี่นะครับ มีประมาณ 21 รายการพี่นะถ้าพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะพี่นะแคปข้อรูปภาพไว้นี่ผมมาถ่ายตัวเองมามีประมาณนี้นะพี่วันนี้นะมีมาครบทุกรายการเลยพี่ไงฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยครับนะฝากกดติดตามนะเพื่อได้เห็นคลิปก่อนใครนะพี่ถูกใจพี่ปิดก่อนได้ครับโทรจองกันได้นะครับเนี่ยฝากขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามวันนี้ขอบคุณมากพี่นะครับ EP พิเศษนี้เราจัดมาให้อีกนะครับอยากได้อะไรอยากให้คลิปอะไรพี่คอมเมนต์เข้ามาไว้พี่นะครับ ขอบคุณมากพี่